สวัสดีเพื่อนๆชาว ROV ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะลองลงมาเล่น rank Diamond นะครับ เป็น ID ที่ ฝากเล่นนะฮะ ผมจะใช้ mage ตัวที่น่ารำคาญที่สุด เหมือนเดิมครับผม นะครับการตั้งค่านะครับดูให้ดีนะฮะ 3การตั้งค่านี้ก่อนเล่นดูให้ดีนะครับผม จะไม่เหมือนกัน ฮีโร่ที่ใกล้สุดเราเล่น mage เล่น carry บางตัวเราก็จะใช้การตั้งค่าที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ เพื่อจะต้องกันตัวเองนะฮะ ส่วนอันกลางเนี่ยก็คือมันจะเป็นเอาไว้สำหรับพวก assassin นะครับล้วงตัวบางๆนะครับ อันสุดท้ายนี่คือ เอาไว้เล่นกับพวกคิวเลนบัตเตอร์ไฟอะไรประมาณนี้ครับ เลือดเหลือน้อยแล้วเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะไหลได้ อ้าวคลิกซี่จ๋าลงมาแบบนี้ไม่รอด เอียง first blood ไปครับผม ในฐานะที่นายหิว นี่ครับบางครั้งเกมพลาดทีหนึ่งก็ พลิกไปเลยนะครับ เปลี่ยนเกมที่จะสูสีกลายเป็น โดนนำเลยนะครับ เสียทั้ง wave เสียทั้ง creep เสียทั้งป่าตัวเองโดนเวทนะครับ เสียทั้ง kill โดนฆ่าด้วย นี่ครับ ตัวนี้มันเล่นง่ายๆครับ ปัดปัด ปัดไป skill ไปเดินสวยๆนะฮะ เดินแบบ แรดๆอะ เดินแบบแรดๆเลยก็ดูดิ สะบัดบ๊อบแล้วก็ปา stun ตัวนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับ แต่ว่าต้องอาศัย การอ่านจังหวะนิดนึง
Okay.
ดู stack ที่ตัว ใต้เลือดกับใต้ mana นะเนี่ยครับ stack ที่1 stack ที่2พอกดครั้งที่3 skill 1เนี่ยมันจะปัด เอาไว้ ช่วยเพื่อนได้ ช่วยตัวเองได้ อ้าว นี่อย่างนี้ครับ ปัดไปครับ พอ2 stack แล้วมันจะตีวงให้ stun ยกขึ้นนะครับ เรียบร้อย ตายหมู่ เกิดการสังหารหมู่ไม่โดน
Nope.
ถ้าโดนนะเมื่อกี้เนี้ย headshot ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะครับ
Okay.
ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ เดินมาคนเดียวเสียวทั้งซอยนะครับ ไปไปไปเพื่อน rune ผมก็ใช้เป็น Desolate Spirit Stain เนี่ยแหละครับ ก็คือแต่จะไปเน้น item แล้วก็ ออกของเป็นแบบลด cooldown เอานะครับ ซึ่งมัน skill 1กับ skill 2ได้บ่อยๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก และจะเป็น ตัวที่ ล้วงยากนะครับ ถ้ายืนอยู่กับ tank กับ carry เนี่ยคือเข้าหายากมาก เดี๋ยวนะข้างบนเราโดนลุม ผมจะใช้ skill 2ปัดเข้าป้อมแม่ม เฮ้ยโหย มันไม่ถึงกับเข้าป้อม ไม่เป็นไร ลากมังกรออกมาก่อนครับ เพื่อไม่ให้เขามา เอามังกรได้ นี่ครับเดินเดินแล้วก็เคลียร์เลนเคลียร์เลนไปแล้วก็เดินเติมเดินเติมอย่างนี้ครับ จะทำให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้นนะครับ และการเคลียร์เลนช่วยกันเคลียร์เลนของตัวเองแล้วเนี่ยก็คือมันจะ เสียป้อมยาก เพราะต้นเกมไม่มีใครมายืนแท้งได้อยู่แล้ว ตอนนี้เรา assist ไป3แล้วนะฮะ อ้าว อย่างนี้ก็เสร็จสิจ๊ะ ปัดให้เสียหลัก ปัดให้เสียหลัก แล้วก็ stun อ้าว นาครอสจ๋า ตายนะ นี่ครับ มี mana ลด cooldown skill ได้บ่อยๆครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่ายังน่ารำคาญอยู่นะครับ ถึงมันจะปรับมาแล้วนะ ส่วน ulti เนี่ยเราสามารถ กดได้ทั้งตอนที่เพื่อนยังไม่บวกแล้วก็ตอนที่เพื่อนบวกนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเช็ค map ให้เพื่อนได้นะ ทำให้เพื่อนได้อ่านเกมได้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ มันก็จะทำให้การเดินเกมของเรานั้นง่ายขึ้น ป่าอยู่บนเขาแก๊งบนกันเราอาจจะตั้งรับแล้วก็ข้างล่างมี 2-3 ตัวก็โถมไปข้างบนมี 2-3 ตัวก็โถมไปอ้าว จะเอเบบี้ดอยกไปดิ เทนไถมา combo ร่วมกันได้เลยนะครับเนี่ยปัดแล้วดันปัดแล้วดันอ้าวนี่ไง เรียบร้อย ขอละกัน อ้าวแถม
Double kill.
โดนอลิสไปทีนึงนะครับ ulti ส่วนมาก ตัวนี้จะไม่ค่อยได้ kill หรอกครับ เพราะว่า อาศัย support เพื่อนช่วยเพื่อนในวง fight มากกว่าจะดีนะฮะ ทำให้ทีมได้เปรียบมากเลย mage ตัวนี้นะครับ คนเล่นช่ำๆหน่อยนะครับ ก็คือ ตัวล้วงนี่ก็คือหายากนอกจากแท้งจะพลาด หรือว่า เรายืนพลาดอย่างเงี้ยครับ เขาจะล้วงเราง่าย แต่อย่างน้อยก็มีผลักออกปัดออกได้ครับ มี skill หนึ่งมันจะต้องใช้การ บังคับทิศทางหน่อยนะครับ เลือกทิศทางที่จะไป แต่ว่า skill 2มันปัดรอบตัว นี่ครับ แต่ถ้าเกิดเราเห็นศัตรูแบบนี้นะครับกดไม่ต้องเล็งครับ กด auto ไปเลยย้ำๆเลยนะฮะ นี่มันจะไปของมันเอง กดย้ำๆไปเลย ยังไงก็โดนครับ ถ้าเกิดว่าเราเห็นแบบนี้ เนี่ยครับ มันจะไปอัตโนมัติของมันเอง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ย ไม่ต้องไปเลือกทิศทางให้มันเลย ถ้าเห็นแบบนี้ยังไงก็โดน เห็นไหม มันตรงเป๊ะ เราคาทาลิซึมไป คาทาลิซึมก็ ulti มันก็ stun ด้วยนะ อ้าว ยังไงอะ ยกไปดิ ถ้าเทนไม่ดัน เอายกได้ใหม่ เรียบร้อย เนี่ย skill มันรี cooldown ได้แบบนี้บ่อยๆก็ ไวเลยครับ เดินเกมง่ายเลยเจอ mage ตัวนี้เข้าไป เดินกับ tank กับ carry ไม่ต้องกลัวใครเลยครับ mage ตัวนี้ก็คือ 3 ตำแหน่ง แท้งก็รับ damage ให้ เราก็กันตัวล้วงได้ไม่ให้มาล้วงเพื่อนเรา และ carry ก็จะยิงช่วยเราแบบนี้ เห็นไหม แต่จังหวะนี้ผมพลาดแล้ว เดินผิด ชีวิตเปลี่ยน ฝั่งเขา carry เป็นยอนด้วยฮะ เราไม่กลัวอยู่แล้วครับ Ilumia เนี่ยมันจะแพ้ทางพวกสลิมหรือไม่ก็พวกไวโอครับถ้าเป็น carry ส่วนตัว assassin ก็จะแพ้พวกมูราดแบทแมน อะไรประมาณนี้ครับที่มันมองไม่เห็นนะ พวกคิวเลนพวกลิงที่มีของอะไรประมาณนี้
Okay.
ปัดไปดิเนี่ย แบบนี้ครับ นี่ครับ combo 1-2 stun ปั๊บแล้วกด ulti ทันทีนะครับ มันจะ stun แล้วมันจะโดน ulti เราเต็มๆ ก็จะเสียชีวิต แบบนี้ โอ้โห เฮ้ย เพื่อนกู เกมนำยืนเป็นบอยแบนด์เลย ยืนในป่าเป็นบอยแบนด์เลย ดักฆ่า ดักฆ่า สายนินจา โอ้โห ลิกเตอร์ทำอะไรวะนะเพื่อน กัน carry 2ตัวนี้ให้ดีครับ ตัว damage ของเรานะครับ กด Cataclysm ไป เนี่ยปลารอ stack นะครับ แล้วก็ค่อยแบบ ถ้ามันรวมกันจริงเราก็ค่อย stun หมู่นะฮะ มันจะดีมากเลย ถ้ายืนเรียงแนวเดียวกันนี่ก็คือโดนหมดทุกตัวครับ จะลอยเด้งดึงขึ้นไปเลย เนี่ยแบบเนี้ย ยกไม่ได้อยู่ 3-4 อย่างก็คือมีนก มี Dark Slayer มีมังกรนะครับ นอกนั้นยกได้หมดเลย skill 1 creep กลางเข้าแล้วเพื่อน stun ให้บรับ บับ ใครจะเข้ามาก็เราคอยดูนะครับเนี่ย อย่างเงี้ย เราเตรียม skill 2ไว้ปัดออกแน่แบบนี้ เนี่ย ยกไป stun เรียบร้อย โอ้โห เพื่อนเลือดน้อยครับ เลยไม่กล้าเติม แต่นาคอสเขาก็เจ็บนะครับเมื่อกี้เนี่ย เทนจะสวนทางกับเราตลอด เราปัดออกทีหนึ่งเทนปัดซ้ำ อ้าว นาครอสจ๋า นี่ครับ เรียบร้อย ไม่รอดหรอก เสียจังหวะแล้วตัวล้วงนี่คือจบเลย นี่ครับ ยกได้ทีละตัว2ตัวแบบนี้ คิดว่ายังไง มันน่ารำคาญไหม ลองเป็นว่าเราเป็นฝ่ายตรงข้ามนี่คือ หัวปั่น คือแทบจะไม่กลับบ้านกันเลยดีกว่าพวกผมอะ นอกจากจะตายแล้วไปเกิดบ่อ อันติก็มีไว้เช็คแมปนะครับ แล้วก็มีไว้ ดูว่าพวกเลือดน้อยมันจะแอบวาร์ปตามป่าเงี้ย เรากดปั๊บ ตายแน่นอน
Okay.
ยืน skill ปัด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  stun stun เงี้ย เดินกับ carry นี่คือไม่ต้องกลัวใครเลย เพราะ carry damage มันแรงอยู่แล้วเนี่ยเราปัดนาคอสออกเห็นไหมครับ flicker ย้อนกลับมา ปัดโอเมนได้ไหมไม่ได้ The Bite of Chucky แค้นฝังหุ่น เราเวทได้ก็เวทนะครับ เกมนำมากแล้ว ถ้าจะเล่นIlumiaถ้าจะเวทดู ระยะดีๆนะครับ ให้ ผลักมันเข้าไปใน ฐานของมันนะครับ ถ้าผลักออกเดี๋ยวมันรีเลือดใหม่นะครับ แต่เมื่อกี้ผมเป็นอยู่ก็เลยไม่เด้งออก เป้งเข้าไป ไม่รอดนะครับ เนี่ยฮะอลิสมันสโลเราได้ แต่เราสามารถ เอาคืนได้เหมือนกัน รอ stack ที่2ครับ รอ stack ที่2แล้วโยนไปทางนาครอสเรียบร้อย เป้งเข้าไป ก็เรียบร้อยนะครับ เมจที่ปั่นป่วนนะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับผม มันน่ารำคาญจริงๆนะครับ ถ้าใครเจอคนเล่นเป็นๆหน่อย มันน่าเบื่อด้วยเพราะว่ามัน stun บ่อย มันมีซีซีนี่ครับ นี่คือพลังแฝงที่ผมใช้นะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube Razer Mr. J ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ